ใครมันเอา อืมมันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวต้องโกน คนวิทยุ คนที่ดักฟังเราอยู่ เรารู้นะว่านายดักฟังเราอยู่ไม่ว่าแกจะเป็นใคร
อ๋อ
ฉันจะตามหาแก ฉันจะเจอแกและฉันจะฆ่าแกเหมือนไหมเหมือนในบทที่ฉันดูในหนังไหม
<laughs> เหมือนเลยครับจ่า แล้วมันเอามาวางได้ยังไง ได้ยังไง
นั่นแหละนั่นแหละหรือว่าหรือว่าตำรวจของเราซนซนเลยโยนขึ้นไปบนหลังคามีใครซนบ้างไหมเนี่ย
ผมอยาก โอ้โหจนแม่นขนาดนั้นผมว่า
เอาเอาหนังสือคิดบวกไปอ่านก่อน
เราลองดูรอบๆที่เผื่อมันมีทางขึ้น
เออได้เดี๋ยวฉันไปอ่านหนังสือคิดบวกก่อน เอ๊ะ ไอ้ต้นไม้มันขยับ อืม แต่จะตาฝาด